สาม สองหนึ่ง โอเค
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีก็ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียม
โดยในปีนี้รัฐบาลได้กำหนดคำขวัญวันเด็กแห่งชาติว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงาน และให้โอวาทแก่เยาวชน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเจริญเติบโต เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปขอเรียนเชิญครับ
งานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนบ้านบูเกะบากงณบัดนี้ ขอบคุณครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะผู้หญิง ฟังดีๆนะ
อ่า
เด็กหญิงอัมนีโป๊ะแต่
Terima kasih kepada puan kita และคณะครูของโรงเรียนบ้านบูเกะบากง Puan kita hai besar, tahun ni hai besar, hai mah no. Nombor satu sekali tu ibu bapa kita lah ada gapo cak kejakang hok puan kita panggil, hok sekolah kita panggil tu pakat mari kita panggil ramai-ramai. Di semua tempat-tempat ramai-ramai.
ปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจนเมื่อช้า ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอพาไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู เชื่อพี่เถิดขอร้อง ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม
มุ่งมั่นทำเล็บสิ่งที่คิดทำจริง ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ลูกลอยตามหลัง ฝันว่าใจเมื่อไรความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ บึงผูกผืน ดินและลูกเวนเอาเสียงเพลงแลกเงิน พูดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต ต้องสั่งบุ membakar diri dan memberzina mari berlebih. จะขอรักเธอนั้นจนวันตายจะขอมีเธอหมดลมหายใจทั้งชีวิตที่มีให้เธอแค่เพียงผู้เดียว จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี ก้าวไป ได้ นี้สุขนี้ครูก็สุขใจ
งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีในหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายนอกและก็หน่วยงานภายใน ก็คือคุณครูของพวกเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูเราหน่อยครับ รางวัลมากมายมาจากคุณครูของเราครูฝ้ายเขย่าแล้วนะครับเราจะให้ครูฝ้ายเขย่าก่อนสองชั่วโมง เดี๋ยวจะให้ครูฝ้ายเขย่าก่อนสองชั่วโมงนะครับ Nanti dekat ngorek kita akan jemput lagi. โอเคนะครับจะได้ใครนะครับพร้อมหรือยังครับ ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง พร้อมจะได้ใคร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะละกะซัมตุ ไอ้ดอกpuasa เหม็นหน่อยนะคุณป้านะ ได้แล้วครับรายชื่ออยู่ในมือผม
ถ้ามีเอาไปเลยถ้าไม่มีหมดสิทธิ์นะคะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านบูเกะบากงครับ
ถูกต้อง
ผู้ชายและผู้หญิงมาลุ้นพร้อมกันทีเดียวครับเป็นเด็กชายฟาวัตเกษนีครับ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ ฟาวัตอยู่ไหม ฟาวัตอยู่ไหม อ่า ขอเชิญผู้ปกครองมาด้วยครับขอเชิญผู้ปกครองมาด้วยครับ
ได้กับน้องอนุบาลไปนะคะ เย้ผู้ปกครองอยู่ไหนเอ่ย
มามาคุณแม่คุณแม่มาด้วยนะคุณแม่
อ้าวคุณแม่ขึ้นเวทีเลยค่ะ อาปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่ายืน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 ค่ะ
คุณแม่เขียนชื่อใส่เสื้อนะใส่เสื้อ ตาเป่า
อ่ะโชว์เลยลูกโชว์เลย
เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน